วันนี้ก็มาเดินตามฝั่ง ดูปลาค่ะ ปลาเล็กปลาใหญ่ ตามฝั่งเหมือนเดิม อู้ วันนี้มาดูว่าปลาจะขึ้นมาเยอะไหม แต่บางวันขึ้นเยอะมากค่ะ แต่บางวันขึ้นน้อย <laughs> ไม่แน่นอนนะ เดินไปเรื่อยๆบางทีก็ไปเจอกลุ่มที่อื่น บางทีก็เจอที่นี่ แต่ตรงนี้รู้สึกว่าไม่เยอะ มีแต่ไม่เยอะค่ะ ตรงนี้ เสียงนกแว่วๆ อยู่ลึกเลยค่ะ นู่น นู่น ผุโผล่ผุโผล่ลึกลึกลึกนู่น ป่าเดินไปอีกค่ะ ตรงนี้น่าจะไม่เยอะ ทางโน้น ทางโน้นก็จะมืด แต่นกกาเยอะมากค่ะทางโน้น <laughs> เสียงกา โอ้โห โอ้โห ช่างงามมากค่ะ งาม ขึ้นมาแบบงามมากเลย โอ้ นกไปแล้ว นกไปแล้ว โอ้โห โอ้ ยังดิ้นค่ะ ดิ้นแรงมากเลย โอ้ สามตัวนี้เรียงกันมาเลยค่ะ เสียงใครเสียงดังจังเลย โอ้โห โอ้ย ยาวเหมือนงูเลยค่ะ ดูดู แต่ก็จะมีเด็ก โอ้ เสียงเด็ก มากับพ่อแม่เขา ออกกำลังกาย เดินรอบบึงค่ะ โอ้ นู่น นู่น ลงไปลึกเลยค่ะเนี่ย โอ้โห ปลาเล็ก ปลาเล็ก โอ้ กลุ่มปลาเล็ก กาดำยืนเฝ้าอยู่ โอ้ ยืนเฝ้าจะกินปลาเล็ก โอ้ โอ้ย <laughs> มีเสียง เป็นไรของเขาเนี่ย อู้ ไปแล้วค่ะนุ่น เฮ้ย มีปลาสีส้มด้วย เอ้า จะรอดหรือเปล่า ฮะ จะรอดปลาใหญ่ไหม เข้ามาในกลุ่ม เข้ามาในฝูงปลาใหญ่รอดยากนะ อู้ ตั้งหน้ากันไปแล้ว โอ้เลยค่ะ เห็นเงา เห็น เห็นเงาขึ้นมาค่ะ โอ้ นก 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 นู่น กลับกัน กลับกันเป็นแถวเลยค่ะ นู่น โอ้โห <laughs> ปลาใหญ่ไล่ปลาเล็ก เพียบเลย นู่น ตั้งหน้าไปแล้วค่ะ นู่น นู่นน่ะ โอ้ ปลาดิ้นทางโน้น แรงมากเลยค่ะ โอ้ย กล้อง โอ้ ปลาเล็กปลาใหญ่ ปลาเล็กปลาใหญ่มากค่ะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ กาดำตัวที่อยู่ข้างหลังยังไม่ไปเลย มาแอบดูกินปลาค่ะ เขาจะมาจ้องกินปลา โอ้ โอ้ ดิ้นก็กล้องไปไม่ทัน นู่นนะคะ เป็นแถวไปตามฝั่ง ไปตามฝั่งแล้วปลาเล็กก็ ต้องรีบกระโดดหนี นู่น นู่นเห็นแต่หางค่ะ เป็นทางไปนู่นโอ้โหปลาเล็กกระโดดเป็นทิวแถวเลยค่ะนู่น ถ้าเขาไป ปลาใหญ่ไปค่ะ นู่น ตัวนี้มาตามฝั่งเลยค่ะ เหมือนแม่กับลูก ดิ้นอีกแล้ว โอ้ ไปอีกไปอีกไปอีก จะมองเห็นอยู่ค่ะถ้าน้ำใสๆ ถ้าเขาไม่มาเยอะถ้ามาเยอะน้ำก็จะขุ่นมองไม่เห็นค่ะ เป็นน้ำใส แต่เมื่อคืนฝนตก ที่บึง ถ้าตก ถ้าฝนตกแรงก็จะเห็นปลาบืน <laughs> นี่ฝนไม่แรงค่ะ โอ้โอ้โอ้ปลาเล็กปลาเล็กปลาเล็ก โอ้หนุ่นหนุ่นหนุ่น <laughs> ตกใจค่ะ ถ้าดิ้นแรงๆแบบนั้นน่ะ ปลาใหญ่ไปกวนปลาเล็ก นู่น นู่นนะคะ อันนี้คือบรรยากาศริมบึงค่ะ ริม ริมบึงเลยค่ะ เดินรอบๆบึงมาค่ะ ไปอีก ไปอีก โอ้ หัวปลานี่ใหญ่จังเลย ไหนอะ <laughs> เนี่ย อาหารกาดำ โอ้ ปลาไม่ขึ้นเยอะ เพราะว่า อากาศแบบนี้เหมือนฝนมา ฝนจะมาค่ะ แต่บางวันก็จะมาแน่นๆเลยค่ะ เยอะมากๆ แต่วันนี้มาน้อย มาน้อย แต่ก็ไม่แน่เดินไปอีก บางทีก็จะเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม คุณยายก็ยืนใกล้ฝั่งเกิน กล้องก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ นู่น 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 กว้างออกไปนู่นนะคะ นู่น นู่น ทางโน้นเลยค่ะ เนี่ย ฝั่งมากเลยค่ะนี่ เนี่ย ก็ขึ้นมา ไปกันกับกลุ่มปลาเล็ก กาดำตัวนี้ก็มาจ้องอยู่ข้างหลังเลยค่ะ นู่นน่ะ ปลาเล็กเป็นทิวเต็มเลยค่ะ กาดำก็เลยมาจ้องเห็นไหม โอ้โห ทางนี้เขาก็จะไปกันเป็นแถว เป็นแถวค่ะนี่ เนี่ย เนี่ย นู่นเลย ไปทางโน้นเลยค่ะนู่น นู่น ไปเรื่อยๆตามฝั่ง ไปค่ะ โอ้ อู้หู ทางโน้นค่ะปลาใหญ่ไปถึงนู่นน่ะ นู่นไล่ปลาเล็ก <laughs> สายกล้องอย่างไวเลย <laughs> ยังก็ไม่เห็น โอ้เวียนหัวแย่เลยค่ะ อ๋อมีเสียงเด็กร้องไปกับพ่อแม่เขา จะมาร้องทำไม โอ้ยก็ล่ม ล่ม ล่มจะล่วง อะไรดิ้นอยู่ข้างหลัง ก็ ดิ้นอย่างแรงเลยค่ะ กลุ่มนี้กลุ่มนี้ค่ะ โอ้ กล้องคุณยายก็ไม่ชัด ไม่ตรงไม่นิ่ง <laughs> ก็ปลาว่ายน้ำ กล้องก็จะส่ายไปด้วยเดินไปด้วยค่ะ ยืน ยังไม่นั่งเลยค่ะ อืม โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพที่บึงใหญ่ค่ะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ บ้านคุณยายกับหลานๆ เจ อาร์ คุณยายจะตามไปหาทุกท่านค่ะ ไปเยี่ยมค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ